แต่ว่าการได้มาอยู่ข้างๆเซจิคงที่ฉันชอบแบบเนี้ยฉันก็ดีใจอยู่เล็กๆเหมือนกันนะคะ
เฮ้ยไม่ต้องมาฮีเลยฉันสิไม่ดีใจเลยสักนิดเดียว
โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ฉันนะนะมีฉายาว่าหมาบ้าสวมุระเป็นบุรุษที่น่าเกรงขามนะแล้วถ้าว่าฉันจะจะบวกบ้าฉันจะฆ่าแกให้หมดเลย
ฆ่าเลย
เฮ้ยแบบนั้นน่ะดูไงมันก็ไม่แท้เลยนะรู้ไหม
ฉันจะพยายามทำตัวให้ดูเท่เพื่อคุณเองค่ะ
เฮ้ยจะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แล้วทำยังไงดีเนี่ย เอออ๋อจริงสิแล้วตัวจริงของเยนนี่เป็นไงอะ เหรอ
นิตยสารน่ารวบรวมไว้ที่เดียวกันจะดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้พวกหนังสือน่ะเป็นขยะที่ต้องแยกเก็บแล้ว
นี่เธอเธอทำอะไรของเธอน่ะ
อ๋อก็ฉันเห็นว่าห้องมันรกก็เลยจะช่วยทำความสะอาดให้นะคะ เฮ้ย
แบบนี้มันก็คงไม่เลวเหมือนกันนะ
อ๋อ
ฮะ เย้ยไม่ไม่ มิรุคุจัง
โอ๊ยที่ใต้เตียงนี้ก็มี
ไอ้ยหยดนะหยดเดี๋ยวนี้อย่าไปโยกกับมัน
นี่
หยด
ทิ้งไปดีกว่าค่าของแบบเนี้ย
นี่เธออย่าคิดเองทำเองได้ไหม แล้วนี่บ้านเธอที่ไหนกันน่ะ
บ้านฉันเหรอ
ใช่เธอลองไปที่บ้านเธอดู ก็อาจจะรู้สาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ
แต่ว่า
เธอไม่อยากจะกลับคืนร่างเดิมหรือไง
เป็นแบบนี้คุณไม่ชอบเหรอคะ
จะชอบได้ไงกันเล่า
อ๋อ
คุณสวามุระครับเมื่อวานได้ขอบคุณมากเอ๋ย คุณสวามุระล่ะครับ
วันนี้ไม่มา
ไม่มาเหรอ
ก็คงจะยุ่งเพราะเรื่องชกต่อยนั่นแหละ แต่ดีนะที่วันนี้จอมอันธพาลไม่มาก็เลยเงียบไปเยอะเลยน่ะ
ว่าไงนะ
อะไรล่ะ
คุณสวามุระนั่นนะ
นี่หัวหน้าห้อง ช่วยตามเอาเอกสารที่ห้องพักครูหน่อยสิ
ค่ะ
เชื่อ จองหอเป็นบ้าเลยแฮะ
มารินจ๋า
มิโดริ มิโดริ
ที่นี่น่ะเหรอบ้านเธอน่ะ
ค่ะ
บะ บะ บะร่ำลา จะจริงเหรอเนี่ย แบบนี้เธอก็เป็นอภิม